สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่บ้านฝั่งแดงพี่น้องมากับสาธิตไต่สูงแล้วก็ หลานน้อยบักสาธิตพี่น้อง
สวัสดีครับ
มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาไป
พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมน้องทิวนะครับเด้อ
ลองเที่ยวเนาะ มาหยังละมื้อนี่
มาเปิดราคางัวครับ
งัวตลอดเบิ่งก็งัวกับควายนี่สาธิตสวัสดีพ่อแม่พี่น้องก่อน
สวัสดีครับผมเป็นน้องผม ไอ้สายสตาร์สุนัขเด้อ
อย่าคือกันเด้ออายกับน้อง
มือนี้ผมสิมาเปิด ราคาคุ้ยครับ
ราคางัว
ราคาหยังล่ะ
ราคาคุ้
ราคางัว
ราคาควายนี่เป็นตัวปรับพี่น้องตัวปรับบักสาธิตนี่
ย
ไว้ถ่ายจาดเนี่ยมันเว้าติดอ่าง เด้อพี่น้องเด้อมาเพิ่นว่ามีควายอยู่ของโคมพี่น้อง ควายพิกัดอยู่บ้านฝั่งแดงหน่อยเนาะ
ครับ
บ้านฝั่งแดงหมู่8พี่น้องตำบลให้ยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะพี่น้องเด้อมี
บ้านต้องแต่งนอนครับ
ตัวละ
ควายอยู่2โคม
สองคุ้มครับ
โคมละจักบาทประท่าน
มาเบิ่งเทเลโคมก่อนพี่น้องมาสำหรับแม่นี่เป็นควาย แม่ลูกตัวเมียบ่
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียไหมครับ
ลูกตัวเมียลูกจักโตแล้ว
ลู
สามไม่ท้อง
ลูก3ในท้อง
กสามในท้อง
โอ้แม่เพิ่นนี่สมแล้วเรียบร้อยเนาะ มีใบมีหยังบ่แม่เพิ่น
เป็นสมโตครับ
สมโคมโตไว้พี่น้องโคมโตไว้จักเดือนแล้วฮะ
ได้หาเดือน
5 เดือน
โอ้5 เดือนแล้วพี่น้อง
5 เดือนตรวจท้องเรียบร้อยครับผม
ตรวจท้องประกันท้องพี่น้องประกันท้องให้เนาะ
ครับผม
ประกันท้อง ความสูงของเพิ่นนี่อยู่ประมาณ103
103
103บวกครับ
103บวกพี่น้องเป็นควายลูก2 3ในท้องแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ลูก3ในท้องพี่น้องนี่ลูกเพิ่นเป็นลูกตัวเมียพี่น้อง ลูกตัวเมีย เป็นควาย
เป็นห้องไว้
ราคาเพิ่นตั้งไว้เพิ่นห้องไว้เพิ่นอยากได้ราคาห้องไว้หลายปานใด
78ครับผม
โคมนี่เพิ่นห้องไว้78พี่น้อง78นี่ราคาต่อรองได้
ต่อรองได้
78,000
รวมค่ารถส่งพร้อมเรียบร้อยบ่
ส่งฟรีครับผม
โอ้ราคา78พี่น้องเพิ่นส่งฮอดเฮือนเพิ่นเด้พี่น้อง ส่งถึงบ้านเด้อราคา78ในระยะ100 โลลงมาสกลนครเนาะ
แม่นครับ
300 โลครับโปรโมชั่น
โอ้ 3ไป 300 โลพี่น้องส่งได้เลยพี่น้องตัวนี้ห้องไว้78แม่นเนาะ
ครับผม
แล้วมีอีกคู่นึงพี่น้องนี่แม่นี่ก็เป็นควายโค้มคือกัน
แม่ลูกสาว
ลูกตัวเมียคือกันพี่น้องเป็นลูกสาวแม่เพิ่นเดสมหรือยัง
แม่ใกล้สิคลอดแล้วครับผม
โอ้แม่ลูกท้องแก่แล้วพี่น้อง
ครับบ่เกินอาทิตย์หนึง2 อาทิตย์
ได้ 8 เดือนแล้ว
โอ้8 เดือน9 เดือน
มัน
8
10 เดือนควายปกติมันก็ 10
ว่ามัน 10 เดือนเนาะ นี่พี่น้องเพิ่นว่า ท้องใกล้สิคลอดแล้ว
ได้ 8 เดือน
เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ประมาณลูกที่2นี่แหละครับ
ลูกสอง
ลูกสองในท้องเนาะ
2 68ครับ
สองในท้องพี่น้องราคาเพิ่นตั้งไว้ราคา
ครับ
68 68นี่ก็บวกค่ารถเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
เป็นราคาพร้อมขนส่งพี่น้อง ส่งฟรี300โล พี่น้องเป็นควายลูกสองในท้อง ควายยังนุ่มอยู่พี่น้องยังเนื้อหนังยังดีอยู่
ใกล้จะคลอดแล้ว
ความสูงเพิ่นก็สูงอยู่
ประมาณ103
103เหมือนกันเนาะสายเนาะ
130บวก
103พี่น้อง อันผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อหันมากก็โทรมาพี่น้องเบอร์โทรเฮาเบอร์หยัง
เบอร์โทร 091ครับ
091
047
047
5366ครับ
5366ซื้อว่าจังไดเจ้าของควาย
ชื่อท็อปครับผม
ซื้อท็อปเด้อพี่น้องเด้อพี่ท็อปพี่น้อง
คือ ทอฟเฟืองาม
ท็อปควายงามเนาะ
ครับ
เจ้าควายกัน
อันผู้ใดสนใจก็โทรมาพี่น้องโทรมาโหลดมาต่อรองเบิง หรือว่าเขามาเบิงแม่มันเป็นโตมาเบิงอันโตเป็นๆเลยเนาะ
ครับ
มาโทรหาเบอร์นี่แหละพี่น้องหันจากเบิงควายก็โทรหาเพิ่นเพิ่นสิพามาเบิงพี่น้อง เพราะว่าควายเพิ่นเอาไว้หน้าไว้สวนไว้หน้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาด่วนๆหน่อยเด้อ
ด่วนๆนะครับเด้อเข้ามาเห็นก็ดี
แม่ลูกพี่น้องราคากับมาต่อรองกันเอาพี่น้อง เป็นลูกตัวแม่เบิดทั้งสองกับแม่เพิ่นก็ม่านพร้อม ผู้ใดเห็นก็โทรมาพี่น้องโทรมาต่อรองเบิ่งมาสาธิตบอกพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งดูนี่ ห้องแฟนคลับมาดู
อ๋อครับสวัสดีครับแฟนครับ
เออ เออ เออ
เข้ามาอยากซื้อ
ควายนั่น
ควรซื้อว่ามา
มาเบิ่งเอา
เพิ่งเอาครับเด้
โทรมาโลดมันบ่เบอร์นี่เนาะ
อ ครับ
พี่น้องสาธิตว่าหันจังได้ก็เบิ่งเอาโลด ครูปรับสาธิตนี่บอกพี่น้องเขาก่อนนี่
บอกว่า
บอกว่าให้มาซื้อควายตัว
มาซื้อควายในเด้อครับเด้อแฟนครับเด้อครับ
เออ โอ้พี่น้อง
ควายงามๆหางกับจักสียาวบ่ยาวเลย
ควายงามๆบ่ ไว้หางบ่ยาวเลย มาพี่น้องมา
บ่มีแนวตีดอกเนาะ
บ่มีแนวตีดอกคนว่าตำนี้บ่มียักอย่าง
มีแต่ตัวนั้นน่ะ
เขาตัวนั้นเขาอยากเซ่ทีนึงเนาะ
กับอันนั้น
ตำนี้มันหางบ่ดอกเนาะ
ครับหางบ่ดอกแต่ว่ามัน
ประกันขาทกขาหัน
ประกันขาทกขาถอนครับ
มันขาทกขาถอนพี่น้อง
แต่ว่าแม่นี่อยากหกนม
โอ้มันมีนมติงหกนมเนาะ
ครับหกนม
นุ่มจริงนุ่มจริง
นมติงแห้งหมานพี่น้องแห้งคูน
นมติ่งก็งามพร้อม
เป็นว่านมติงนมเพียงนมมันงามงามพี่น้อง แต่ว่าแม่นี่มันขึ้นพี่น้องแล่นพุ่นแล่นพี่เพิ่นบ่ได้เปิดได้แม่นี่พี่น้อง ผู้ใดเห็นก็สนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ